ผมว่าเพื่อนๆที่เห็น intro เกมนี้ ผมว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้แหละว่ามันคือเกมอะไรเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้ผมนี่กำลังคิดอยู่ว่า อืม ว่ากำลังจะเผยแพร่ประชาธิปไตยกับพวก Terminator หรือพวกแมลงตัวน้อยๆยังไงดี ผมก็เลยคิดว่าอยากจะใส่ชุดแน่น มีปืนไฟ เกราะสร้าง barrier ที่จะได้พ่นไบก้อนให้พวกเหล่าแมลงนี่แหละ ได้รับประชาธิปไตยแบบเต็มที่ เอาจริง take นี้ผมถ่ายไปห้า take แล้ว เริ่มคลิปกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเล่นสายแท้งแบบเต็มตัวแบบจ๋าๆดีกว่าแบบ เอาแบบเดินลุยที่แบบล้างผ่าเลยเนาะ อืม เราไปลุยตรงไหนดีอะ mission ไหนดีเนาะ ระหว่างปล่อยจรวดกับส่งข้อมูล อืม ผมว่าอันนี้ดีกว่า
Coordinates locked.
Let's go boy อืม
Hellpods primed.
เรามาดู stratagem ที่เราใช้วันนี้ดีกว่านะเป็น stratagem อะไรเนาะที่ผมจะบิวขึ้นมาในวันนี้ อืม ลงไหนดีเนาะเอาตรงนี้แล้วกันใกล้ดี โอเค เออเดี๋ยวเอา perk หลักก่อนนะ เอาเป็นอันนี้ และ stratagem ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็เป็น Shield Generator Pack กับ อืม ปืนหลักอย่างหนึ่งคืออะไรดีเนาะเอาเป็นปืนพ่นไบก้อนแล้วกัน อ่าฮะ ส่วนของพวกหนักๆเลย เอาเป็น ห้าร้อย กิโลกรัมไปกับ อืม Orbital Rail Cannon อ่านถูกปะวะ Orbital Rail Cannon โอเค Orbital Rail Cannon แหละ ไป Let's go bro
Hellpod launch initiated.
เนี่ย ทุกคนดู เห็นปะ Training Manual Tip เนี่ย ไม่จะบอกเลย Don't go alone เมื่อกี้ โอ้มันคงไม่ให้เราแบบลงคนเดียวใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราอยากทำก็ทำได้อะแต่อยู่ที่ว่ามันจะไหวหรือเปล่า <laughs> มันต้องไหวแหละ คนเราคือเนี่ยเราก็ไหวอยู่แล้วเนอะถ้าเราเก่งพอนะอืมไปพูดนี้เหมือนกูดู เพิ่มอีโก้ตัวเองจะวะ มา let's go เรามาถึงพื้นดาวแล้วอ่าไหนดูสิอืม โอเค เอากดผิด เอากดผิดอีกแล้วไอ้อะไรวะเนี่ย เออ
Sending down equipment package.
เออ
Sending down support weapon.
อืม ดูสิ อ๋อ อยู่นี่เหรอ
Tagging map.
อะไรอะสีส้มๆใน minimap เนี่ย
two hundred meters.
ก็คืออะไรอะโอเค ปืนไฟกับ barrier shield generator pack อ๋ออย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อืม อ่า เราต้องใช้ไอ้นั่นแล้ววะทุกคน เอ๊ะ
Sending down support weapon.
เดี๋ยวต้นไม้ได้ไหม เราต้องรีบทำลายก่อนที่ไอ้แมลงพวกนั้นจะออกมา แมลงบินทั้งหลาย ที่ไอ้โจเอลได้สร้างไว้
I'm out.
หนึ่งนัด นัดที่สอง พังไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำลายใหม่ เราไปทำ quest หลักก่อนดีกว่าเนาะ โอเคเหมือนว่ามันจะมีพวกแมลงตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะประเด็นอะ เพราะฉะนั้น อืมปิ้วปิ้วปิ้วและ ไม่ตายวะ
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver.
เออ เออหมดแม็กว่ะ reload ไปนึง โอเคต้องยิงเลย ตายหนึ่งสองห้ามร้องนะ อ่ามันบินมาจริงด้วย ตายอีกตัวซะ เหมือนเมื่อกี้เห็นมันโหลดเสร็จอันนึงนะ
Requesting advanced weaponry.
โอเคเรามาระเบิดรังมันอีกอันดีกว่า มันเกิดน้อยลงดิก็ดีถ้าแพทก่อนนี้มันเกิดเยอะไปหมดเลย เรามุ่งเน้นทำลายรังก่อนเลย
I'm out.
โอเคเอายานมา เรียบร้อย รังระเบิดไปอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
Marking location. West.
ระวังนะเพื่อนขอทำ quest หลักก่อนนะ อืมไหนดูสิเตาเปิดไฟฟ้าตรงอยู่ตรงนี้เนาะทุกคน แล้วก็โหลดกระสุนปืนลูกโม่ให้ใส่ก่อนแล้วเนาะ เรามีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ แล้วก็เผา เผา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวตายเอา
Rare sample?
โอ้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  มันจะ มันจะโดนเอาดีประเด็นอะ เอา เอาซะ อ้า เฮ้ยเฮ้ยเออแมวแมวแมว เอ้ยตัวนี้แมว อย่างแกต้องบอกไอ้เจ้านี่ รับไปเลย โถ่เอ้ย ไอ้เวน รับไป เคช่วยเพื่อนก่อน ไป นู่นเลยเพื่อน
Calling in reinforcements.
คนอะไรใช้ลูกซองยิง อืมอืมตายซะ เอออีกตัวหนึ่ง เอาหมดหมดแม็กบอดทุยแม็กบด อ๋อมันเกิดมาเรื่อยๆอย่างงี้มันก็ไม่จบอะสิ ได้แป๊บนึง อืม ไปนู่น
Reinforcing.
อืม เพราะว่าอืมยิงโดนยากจริงๆเฮ้ยดีเรามีบาลีชิวไว้ โอ้
Bag's empty.
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว เออ
Calling down a support weapon.
จังหวะนี้เราก็ reload กระสุนปืนรอไปก่อนแล้วกัน เพื่อนรับภาระไปก่อนนะเดี๋ยวขอจัดการตอนนี้ก่อน โอเคแมลงจ๋า
I'm out.
หนึ่งอัน และก็อันที่สองปิ้วลาก่อน ทีนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรกันแล้วนะ โอเคเราไปหา quest หลักกันดีกว่า quest หลักเราได้อยู่ตรงนี้แหละ เพราะแต่ผมนี่ก็ไม่ได้สนใจเพื่อนเลยเนี่ยมุ่งไปทำ quest หลักอย่างเดียว เพราะผมคิดว่าเพื่อนก็น่าจะไหวแหละ เอ๊อยู่ตรงไหนนะเครื่องเปิดน่าจะอยู่แถวนี้แหละ อ้อยไง โอเคเปิดเครื่องกันดีกว่าตอนนี้แล้วก็เอา supply ลงมาไว้ก่อนนะเผื่อเพื่อจะใช้ โอเค
Engaging terminal.
เออตรงนี้แล้วก็ลงสวยงาม อืม แต่วันนี้แล้วก็รอรอแล้วก็รอ เฮ้ย ไหนดูซิมีอะไรอีก อืม รังตัวบินได้ทำลายลงแล้วทีนี้ก็อยากเดินเก็บรังบนด้วยถ้าอยากแล้วผมก็อยากรู้ด้วยไอ้สีส้มๆมันคืออะไร โอเค เอ่ออันนี้ก็ปรับอ่า เออร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ อ่ะได้แล้วเนี่ย เร็วเข้าเร็วเป็นโหลดโหลดอีกนานเลย อืม อ๋อใช่อันนี้ผมใส่ชุดเกราะแบบ Heavy Armor เลยนะแบบเอาขั้นเสพ ก็ไอ้ทุยแบบเต็มตัวเลยขั้นสุดเลยเนาะ ให้แทงได้แบบนานๆแหละแต่ถ้าไปอยู่ดาวหุ่นยนต์นี่ก็แป๊บเดียวน่าจะตายห่าเลยเพราะแม่งแต่ละตัวก็ไม่ได้ใช้อาวุธเบาๆยิงแรงมากเลยหุ่นยนต์อะ เร็วเข้าเร็ว นิดเดียว เอ่อ เอ่อต้อง สับสวิตช์ไง เครื่องสับสวิตช์อยู่ตรงนี้ และก็เซต เรียบร้อย
I'm on it.
แล้วผมเห็นแมลงนะ Hello boy ก็ซัมเบิร์ด อื
How'd you like to taste some freedom?
มเผาว่าหมดแล้วรับนี่ไปแล้วกันน้อยหนา เอาไปอีกลูกนึง
Fire in the hole!
และก็อีกลูกนึง
New canister.
โอเค ทีนี้เราก็เปลี่ยนแก๊สหุงต้มดีกว่าใส่แก๊สหุงต้มใหม่แล้วไปเราไปต่อดีกว่า อ่าเพื่อนเราไปตรงนู้นแล้วอ่ะ มีปลายไททันเกิดใกล้ผมด้วยผมควรรู้สึกไงอ่ะ เออ ปั๊บ ไปเลย
Calling in strike.
เอาไปล็อกตัวอื่นไปจบแล้วไปไปเราเข้าข้างหลังต่อเดี๋ยวโอ้โหไอ้อ้วนเกิด เอาไงดีอ่ะ อืมอืม ผมว่าเราต้องใช้ปืนเตาแก๊สแล้วล่ะ ไม่เตาแก๊สก็ปืนพ่นไบก้อนอ่ะเอาเอามาเอาไบก้อนไป นี่ไบก้อนใน Helldiver ตายตายเรียบร้อย โอเคทีนี้ก็เหลือบายไททันแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนแก๊สหุงต้มแป๊บ อ่ะตรงนี้มีนี่อยู่ รับไปเลยปิ้ว ไม่ตายอ้าตายแล้วโอ้ อืมอ้าวทุกคน มันยังเหลือข้างบนอีกว่าเราจะไปกันได้ยังไงวะในเมื่อไอ้อ้วนอยู่ แล้วก็อัดปืนเตาแก๊สให้มันไปนั้นเอาแก๊สหมด ไอ้ปลาเลียแตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้นะ เกือบแล้วเปลี่ยนเตาแก๊สแป๊บเรียบร้อย อ่าเหมือนว่าทางซ้ายในแบบนี้เหมือนจะมีกลุ่มใหญ่มาเลยเนาะ นั้นเราจะเดินไปแจกเตาแก๊สให้มันแล้วกัน เฮ้ยเราใช้ปืนธรรมดาก็ได้ดิ นี่แน่ นี่แน่ เตาแก๊ส เตาแก๊ส เฮ้ยหิวเกือบแล้วฮู้ อ่ารับไป นี่แน่เรียบร้อย อืมเผา เผาเผา เรียบร้อย เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไอ้ทอร์นาโดไฟอ่ะนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อต้องเอากระสุนยัดเข้าไปสินะ แป๊บนึง อย่าอย่า เฮ้ยผมมีเทคนิคดีๆในการขนกระสุนมาดูนะ เอาเอาเดี๋ยวเพิ่ง
Bugged.
นี่แหละ
Package acquired.
เทคนิคการขนกระสุนที่เร็วขึ้นนะ
Dropping package.
นี่ทำแบบนี้เลยกด E รัวๆนี่ E รัวๆ E รัวๆก็ตายแล้ว นี่
Calling in reinforcements.
ปุ้ม ปุ้มเรียบร้อย โอเคเอ่อ quest หลักเราอยู่นี่เนาะ
Returning the destroyer for
มาไว้ก่อนเลย
Southwest, far.
โอเค หลังจากนี้มันจะร้อนขึ้น เดินเลยเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว
Mission at thirty minutes remaining.
อืม ภารกิจเหลือเวลาอีกสามสิบนาที อืม ทางนี้เราเจออะไรไหมเนาะ ก็อยากเคลียร์รังหมดอยู่นะแต่มันจะเสียเวลาไปนิดนึงแล้วมันก็จะนานด้วย ต้องมานั่งสู้ลูปมาแล้วโอ้ตรงนี้มีของวะเนี่ย แป๊บนึงเราจะ stealth เข้าไปเนาะ โถไม่ทันละ อันนั้นก็รับไปแล้วกันนี่ เหมือนข้างล่างจะมีของนะคนนี้เสียงน้ำโป๊ะโอ้เนี่ย super coin อืม ว้ายโดนเพื่อนเกือบตาย super coin ขอแล้วกันนะ พอก็ได้ทุกคนอยู่แล้วเอา stratagem เอา stim มาไม่ใช่ stratagem ดิ เออระเบิดไม่ทันละไม่เป็นไร โอเคเราต้องเดินไปข้างล่างต่อ ทางนี้เพื่อน let's go boy อ่า
Heavy, west, close.
เอ่อ อ่ะเอานี่ไป
Calling in an orbital strike.
bye bye อ้วนขอโทษที ทางนี้ต้องรีบเดินแล้วเพื่อน ดูท้องฟ้านั่นดิ เป็นเหมือนพายุไฟเนอะ ผมว่าสวยดีนะ ถ้าผมสามารถปรับไฮได้นี่น่าจะสวยกว่านี้
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver.
อืมมีคน จอยมา อ้วนสองตัวเลย กินใบก้อนไป ไอ้อ้วนกินใบก้อนไปเลยวู้ ตาย เอาไปก่อนไป ไป ไป ตายซะ ไปก้อนเอ้าไปก้อนหมดเฮ้ยเปลี่ยนไปก้อนแป๊บ อะไรอ่ะ เอ้ยนาปลาเหมือ เออแมลงเพื่อนระวัง เออเออ เอาระเบิดไปซะ เออเออเออโอ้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 ฮอตมากฮอตมากฮอตมาก ฮอตมากโอ้กูฮอตมากโอ้ อ่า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  ลีจะไป ขอลีหน่อย ลงมาแล้ว ขวาแล้วเรียบร้อย รับ ไว้ไว้ อ่ะอ่ะจะเผาไม่ได้แม่งติดเพื่อน รับไปก้อนไปใต้อ้วน อืมเผาแบบต่อเนื่อง เผาแบบต่อเนื่อง เผาแบบต่อเนื่องไม่สนอะไรแล้ว ต้องให้อ้วนเดี๋ยวรับไปก้อนไปเยอะเฮ้ยดูแม่งลอยดิ เออโห นี่มันมันแดนเดือดหรือวะเนี่ยโอ้โห อะไรขนาดนี้เฮ้ยเออ เอาไอ้นี่มา โอเค เพื่อน ไปเลยรอเล่น เกิดตรงนี้ซะ โอเคเราเดินไปที่ mission หลักต่อเดี๋ยวนี่อะไรอะ Slugger อ๋อเพื่อนตายเมื่อกี้ เอ้ยทุกคนผมเห็นแมลงบิน เป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วย มันมีแมลงบินอยู่ตรงนี้ รังต้องอยู่ใกล้ๆแน่เลย แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เออรังอยู่นั่นเพื่อนแป๊บหนึ่งใจเย็น ดีก็มีเพื่อน แล้วก็ตามธรรมเนียมเราเดิม แล้วก็ หมดแล้ว หรือเปล่า อ่า ว่าไม่เหลืออีกรังนึงปะเราเดินไปทำลายดีกว่า เอาเดี๋ยวก็จะเดินตัดอ้อมไปเลย ปึ๊บหลบแบบดิจิตอล โอเคเราเดินไปทำลายรังไปก่อนเลย เรียกห้าร้อยกิโลกรัมมาเลยแล้วกันเนาะ รังอยู่ไหนวะอ้าอยู่นี่เอง พอปรับมีเดียมมันก็สวยดีนะ ไฟมันอะไรต่างๆเนี่ย ที่จะนะขุมพลังแห่งกราฟิก โอ้โห ปึ๊บอ้า โอ้จ้าจะเหลือเกิน โอ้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 เยอะนะเนี่ยตรงนี้มีรังมันด้วยอืม อ๋อตรงนี้น่าจะโอเค อืม เออเออ เออเออ เออเออไม่มีบายไททันด้วยประเด็นอ่ะอ้ากูกดกูตายจริงอ่ะจริง โอเคเหมือนว่าบายไททันจะเดินมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ เราไปเพื่อนเอาไปเลย ตายซะ สวยงามอ่ะผมได้ของมาใหม่แล้วแต่โหเวลาจะเดินไปนี่ มันยิงโดนยากจังวะ อ้า อะไรวะเนี่ยเต็มเลยโอ้ย โอ้ยผมว่าต้องเคลียร์แมลงก่อนวะไม่ไหวแล้ว เออ ก็จัดเลย จัดเลยตั้งการ์ดใช่ไหม อะไรอะ อะไรอะไร เออ ตาย หมดละ ไปอ้วนกูเจอกูนี่ เดินตัดแป้งเลย โอ้ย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  ตีแน่ ตีแน่ตายตายซะโอ้ย โอ้ย เยอะเว้ย ตายเยอะเว้ย เยอะโว้ยเยอะโว้ยเยอะโว้ยแม่งร้องแล้วเว้ย ตายตา ตายตายเผาตา เผาเผากินใบก้อนไปให้หมด
Canister's empty.
เอา
Freedom forever!
เตาแก๊สหมดอีกแล้ว โอ้ยไม่ไม่ชุบกันเลยเนาะ
Calling in reinforcements.
ไปเกิดตรงนู้นไป มาเกิดแล้วบายเลยท่าน เกิดเนี้ย
For prosperity!
แล้วก็ ทำงานกันเราก่อนแล้วกันเผาแมลงวันนี้เสร็จ ถึงเวลาแล้วไปเลยห้าร้อยกิโลกรัมของฉัน ลงพอดีเป๊ะ โอ้
Tag's empty.
อ้าวมันเล็กแล้วอ่ะ โอ๊ยตูมนั่นแหละ
Eagle one rearming. Be back shortly.
อย่าเข้ามา เฮ้ยลูกมันก็น่าหมดว่ะ reload แป๊บ ระหว่างนี้เราก็รอทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ
Calling down supplies.
ว้ายเหลืออีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
I'll handle the terminal.
เอ้ากดผิด อันที่สี่เรียบร้อยโอเคมันมีไอ้เจ้า เอ ซี โผล่มา ไปเก็บให้ซะหน่อยเราไปเดินส่งให้เลย แป๊บนึงนะ โอเคกระสุนได้เต็มหมดแล้ว ทีนี้ก็เอาไป เอาไปส่งที่ไหนวะเนี่ย เอ่อ recover the the hard drive to command communication เอ่อ แป๊บนึงนะ เราต้องไปเอาฮาร์ดไดรฟ์นั่นคืนมาเราต้องเอาไปส่ง
Mission at twenty minutes remaining.
Package acquired.
ไร ฮาร์ดไดรฟ์ไม่ควรมาที่นี่เราต้องไปที่อื่น เดี๋ยวผมจะเอาไปส่งเองแล้วกันนะให้พวกเขาทำหน้าที่ของเขาไปแหละ แต่วันหลังทางก็ไม่น่ามีอะไรเหนื่อยใจหรอก
Tagging map. North, far.
เราจะมาจุดไว้ก่อนแล้วเนาะ โอ้ยไม่เรียกกันเนาะ
Dropping package.
เอ้า
Reinforced. Package acquired.
โถย ปะเราไปส่ง quest หลักกันก่อนดีกว่า ผมว่ามันต้องไปส่งที่นั่นแหละเอาจริง
Calling down a support weapon.
โอเคทุกคนผมได้เดินมาถึง
Requesting advanced weaponry.
ทางหลักแล้ว ผมเห็นเครื่อง generator หลักแล้ว ผมว่าผมต้อง stealth เข้าไป เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้มันรู้ตัว ไว้ โอ้ยยังไม่โดนทั้งสองนัดน่าเสียดายว่ะ มันยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว โอเค เน้นเน้น โอเคเข้าไปต่อ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อย่างนี้ stealth ได้อยู่ ยังรู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ อีมันเดินมาแล้ว ไหนวะเนี่ยทางนู้น เครื่องส่งอยู่นั่น โอเคโอเค เราจะ stealth เข้าไปเรื่อยๆ ไม่ให้มันรู้เนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่รู้ไม่รู้ อึ๊บ
Dropping package.
ยึดเปิดเครื่อง ยังยังข้างตัวยังไม่รู้ตัวโอเค โอเคเรียบร้อย
Engaging terminal.
เรียบร้อยทีนี้ก็รอให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
Requesting sentry.
เออนี่ผมมาเล่น
I got the terminal.
ที่ผมมาเล่นสายแทงนะเนี่ยทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย โอ้ต้องไปหมุนนั่นอีกอันนึง ต้องเช็คแมลงรอบๆไปนึง เอได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย rare sample อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ สองตัวเรียบร้อย
Reloading.
เสร็จเสร็จเสร็จทีนี้ก็ไปหมุน หมุนเสร็จหมุนให้เสร็จ เคเคเคอยู่ทางนั้นอยู่ทางนั้นนิดเดียวจะถึงแล้ว เอ้ยเร็วเร็วเร็ว เวลาเหลือสิบสี่นาที ขอให้เสร็จขอให้เสร็จ เราต้อง หมุนทิศทางนี้สินะจะไม่ผิด
I've got this one.
ต้องรอฟังเสียง เรียบร้อยเสร็จแล้วโอเค ทีนี้ก็กลับไปที่เดิม เฮ้ย
Engaging terminal.
เอ้ยเดินต่อ โอเค เรามาทางออกไว้เลย
Tagging map. Southeast. Far.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยต้องรออีกนานเลยนะเนี่ย เราต้องนั่งรอตรงนี้เหรอวะเนี่ยเอาจริง โอ้ยโอ้ยมันมาว่ะ มันมามันมามันมา ยังไม่รู้ว่าอยู่นี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ใช่ไหม
Orbital inbound.
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ นอนไว้นอนไว้นอนไว้ ไม่จะรู้ดีดิวะ ไม่รู้ดีดิ โอ้ยอย่า รู้
How about a nice cup of liberty?
เออเออ เออ เออ เออตายตาย ตายหมด ตาย ตายตายตา โอ้ไม่โอ้ ไม่ถ้าจะเสร็จแล้วว่ะโอ้ยอยากจะเกิดตรงเนี้ย
Calling in.
Helldiver, reporting to the front.
Calling down a sentry.
เอาจริงดิ ปวดตายซะ
Reinforcing.
Requesting orbital.
โอ้ยอย่างไกล นี่ตายเหอะเฮ้ย ผมเดินมาถึงแล้วโอ้ย
Ten minutes remaining.
ปวดนิ้วมากเลยกว่าจะเดินมาถึง แถมต้องสู้มาแล้วข้างทางอีกโอ้ย กว่าจะมาถึงตรงนี้ที อ๋อตายตายโอเคเรามาเดิน
I got the terminal.
ต่อ เยอะอะไรขนาดนี้ไม่ได้ต่อสอน
Calling in reinforcements.
เออต้องได้แล้วล่ะสวย
Done your duty. You may extract with honor.
โอ้ย จบแล้วที ออกกันได้แล้ว
Dropping a pin. Southeast. Far.
เราไปจากดาวบ้านี่เหอะแม่ง ดาวแห่งซวย
Extraction shuttle inbound.
เฮ้ยทำไมรีบเรียกอะไรขนาดนั้นยังเดินไม่ถึงเลย
Requesting advanced weaponry.
โอ้ยตาย ตายแล้วตายแล้วรีบเรียกขนาดนี้ จะรีบไปไหนโหคนทำ quest ก็อยู่ตรงนี้
Requesting sentry.
ตายแล้ว ปูดเอ้ยเหลือยี่สิบสี่วิ
Tagging map, southeast.
ตอนนี้ไปแล้ว
On my position.
E T A T minus twenty seconds.
สิบเก้าสิบแปดวิอ่า จะไม่ทันเอา รอด้วย
E T A T minus ten seconds.
โอ้ยมันติดเหนื่อยง่ายว่ะ โอ้ยสงสัยต้องเอา perk วิ่งมาแล้วจะได้วิ่งเร็ว เออ หนึ่งวิ
Pelican one arriving at coordinates.
เออยานมาแล้ว
Advanced weaponry.
Pelican one landing sequence initiated.
รอ ด้วย
Watch where you're standing.
รอค่อยด้วย มันจะรอปะน่ะ รอเหอะรอเหอะรอเหอะ โอ้ยโอ้ย
Countdown initiated.
โอ้
Stand by for take.
ย โอ้ย แม่ง
Rare sample collected.
ไปขึ้น ขึ้นไปดิวะ โอ้ยทัน
Extraction complete. Pelican one begins descent.
โอ้ เกือบ โอ้ยตาย ทันโอ้ และในที่สุดมันก็เสร็จ โอ้มันนี่กะจะเอาสมบูรณ์เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยตาย quest ก็อยู่ไกลมากเลยอยากได้รถจริงๆเมื่อไหร่รถมันจะอัปเดตเข้ามาวะเนี่ย ฮ่า และนี่ก็คือโฉมหน้าคนทำ
Mission accomplished, Helldiver.
quest
One small step for democracy.
ว่าแต่นั่น มัน bug อะไรวะน่ะ
One giant leap for
ไม่รู้ดิ เฮ้ย
Allied destroyer has left squadron.
เอาละทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับกะเพรา Diver เฮ้ย ไม่ใช่ Helldivers 2 นะทุกคน ผมว่า part นี้ดิผมก็เหนื่อยนะ เอาจริงไปแบบเดินก็ไกลไกล แถมจะตายอีกแล้วก็เดินอีก โอ้โห นี่มาเล่น นี่ที่ตูมาเล่นสายแท้งหรือมาเล่นสาย stealth ทำ quest วะเนี่ย โอ้โห แม่ง แต่ละอันที่ทำนี่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ง่ายๆนะแบบต้อง stealth เข้าไป ผมไม่อยากสู้กับแมลงแบบเยอะเพราะเรามาคนเดียวเนาะอืมโอเคครับ ผมบอกว่าวิดีโอนี้จะสนุกนะครับทุกคน ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อไปนะครับผม แล้วก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับทุกคน
Allied destroyer has left squadron.
บ๊ายบาย